กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยลาวพัฒนาแนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่าน เจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์พุธศุกร์กับช่องกูรูเลขเด็ดนะคะ วันนี้จะมาวิเคราะห์แนวทางของหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนอื่นเรามาดูผลหวยของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วเลขที่ออกคือเก้าเก้าสี่ ห้าสองแปด นะคะ สามตัวบนออก ห้าสองแปด สองตัวบนคือ สองแปด ส่วนเลขล่างสองตัวออก สี่ห้า นะคะ แต่ถ้าเป็นกลุ่มเลขหกตัว สองตัวล่างจะเป็น เก้าเก้า นะคะ เอฟ ซี งวดที่แล้วแอดให้เด่น ห้า และรอง เจ็ด นะคะ สำหรับเลขเด่น ห้า งวดที่แล้วนะคะ อันนี้ก็เข้า สาม ตัวบน ห้า สอง แปด นะคะ แล้วก็ยังจะเข้า สอง ตัวล่าง สี่ ห้า นะคะ แต่ว่าเป็นของ สอง ตัวล่างของกลุ่มเลข สี่ ตัวนะคะ แต่ในส่วนของเลขรองและก็ตัวเจาะนะคะ หลุดค่ะ เอฟ ซี สำหรับแนวทางที่แอดให้เมื่องวดวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ตัวเจาะแล้วก็เลขรองหลุดนะคะ ยังไงก็ขออภัย เอฟ ซี ด้วยนะคะ สำหรับแนวทางที่แอดให้ก็คือยังหลุดอยู่นะคะ งวดนี้ก็คือเข้าแต่เลขเด่น เลขเดียวเลย แต่ก็หวังใจนะคะว่างวดนี้ที่แอดจับให้น่าจะกลับมาเดินดีอีกครั้งนะคะ ช่วงนี้ถ้า เอฟ ซี ยังไม่มั่นใจในส่วนของแนวทางที่แอดจับให้ก็ติดตามรับชมกันไปก่อนได้นะคะ อย่าเพิ่งลงทุน แต่ก็ขอให้ เอฟ ซี ยังส่งให้กำลังใจให้แอดเหมือนเดิมนะคะ และตัวแอดเองก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี ที่เป็นสายรูดหรือสายวิ่งด้วยนะคะ สำหรับเลขเด่นที่แอดให้ไป นะคะ แต่ถ้า เอฟ ซี ท่านใดไม่ถูกรางวัลในงวดที่แล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ หวยลาวมีให้เราลุ้นทุกวันจันทร์ วันพุธ แล้วก็วันศุกร์นะคะ และสำหรับตัวเลขที่แอดให้ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางในการตัดสินใจเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดนะคะ เอฟ ซี และเป็นความเชื่อโดยส่วนตัวของตัวแอดเอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ช่วงนี้ฝนตกนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลง ยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี ท่านใดชอบและอยากให้กำลังใจแอดเหมือนเดิม ก็แค่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ หรือจะคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนแนวความคิดกันก็ได้นะคะ ที่ใต้คลิปนี้เลย และที่สำคัญนะคะ ฝากดูคลิป ดูโฆษณาให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ช่อง และแอดก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ และก็มีประโยชน์มานำเสนอให้ เอฟ ซี ได้ติดตามรับชมกันต่อไปนะคะ เรามาลุ้นกันใหม่สำหรับแนวทางของหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขเด่นวันนี้ เด่น เก้า รอง หก ตัวเจาะ ศูนย์ ห้า สอง เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หก แปด ศูนย์ แปด สี่ แปด หก เก้า สี่ เก้า หก และ เก้า แปด ชุดสามตัว แปด เก้า หก สี่ สอง เก้า เก้า แปด ศูนย์ และ เก้า แปด สี่ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตาม ไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ